ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
Hi welcome to English Classroom ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษ with Teacher Atom อีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ค่ะ เราเดินทางกันมาถึงตัวสุดท้ายของ alphabet แล้วนะคะ letter ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ letter Z นั่นเองค่ะ Z เนี่ยนะคะ หลายคนเนี่ยก็เคยได้ยิน สอง แบบเนาะ เวลาเราเรียก letter Z หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า letter Z Z เวลาออกเสียงนะคะ มันจะไม่เหมือนกับตัว C นะ คนละตัวกันนะคะ แต่ว่า letter Z หรือว่า letter Z นั้นนะคะ จะออกแบบ เเขาเรียกว่าเอาเสียงลมอะค่ะ มากระทบกับฟันของเรานะคะ ให้ออกแบบนี้นะคะ เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ Z Z อ่าลองออกดูนะว่า letter Z นั้นออกเสียงอย่างไรนะคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ เราจะไปเรียน letter ตัวสุดท้ายกัน และเดี๋ยวเรานะคะจะได้มาทบทวน alphabet กันทั้ง ยี่สิบหก ตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย letter Z กันก่อนเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียน letter Z กันค่ะ Z หรือว่า Z นะคะ เราออกเสียงได้สองแบบนะคะ ด้านบนค่ะเป็น Z ตัวพิมพ์ใหญ่ ส่วนด้านล่างเป็น Z ตัวพิมพ์เล็กนะคะ Z หรือว่า Z อ่านออกเสียงว่า Z Z อ่าเด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูดูนะคะ Z เรามาดูวิธีการเขียน letter Z กันค่ะ Letter Z นะคะ เวลาเขียนค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ทำเป็นเส้นแนวนอนนะคะ ด้านบนสุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เฉียงลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็ลากเป็นเส้นแนวนอนไปทางด้านขวามือนะคะ เราก็จะได้ letter Z แล้วค่ะ เป็น Z ตัวพิมพ์ใหญ่เขียนเต็มบรรทัดนะคะ แต่สำหรับ Z ตัวพิมพ์เล็กค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนครึ่งบรรทัดแบบเดียวกันเลยค่ะ คือเขียนเป็นแนวนอนไปทางด้านขวา ลากเป็นเส้นเฉียงลงมาทางด้านซ้าย แล้วลากเส้นแนวนอนไปทางด้านขวาอีกหนึ่งครั้ง แค่นี้ก็จะได้ letter Z แล้วค่ะ เรามาดูคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย letter Z กันค่ะ คำแรกนะคะ zoo Z O O zoo Z O O zoo สวนสัตว์ค่ะ คำต่อมาค่ะ zip Z I P zip Z I P zip zip ค่ะ คำต่อมาค่ะ เด็กๆเคยไปสวนสัตว์แล้วเห็นไหมคะ zebra Z E B R A zebra zebra Z E B R A zebra ม้าลายค่ะ คำต่อมาค่ะ zero Z E R O zero zero Z E R O zero ศูนย์ค่ะ เลขศูนย์นะคะ เราเรียกว่า zero ค่ะ คำต่อมาค่ะ เห็นเส้นแบบนี้มันเป็นเส้น zigzag Z I G Z A G zigzag zigzag Z I G Z A G zigzag zigzag ค่ะ เวลาเราเดิน zigzag หรือว่าลากเส้นแบบ zigzag นะคะ เราก็จะใช้คำนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาเล่นเกมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทายคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ คำแรกค่ะเด็กๆคะ ตัวนี้คือตัวเลขอะไรคะ What is this? What is this number? Very good หลายคนตอบได้ถูกต้องเลยค่ะ Zero นะคะ Z E R O zero คำต่อมาค่ะ มีสามตัวอักษรนะคะ What is this? ง่ายมากๆเลยค่ะ หลายคนอยากออกไปสวนสัตว์แล้วนะคะ ตอนนี้ สวนสัตว์ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า zoo Z O O zoo สวนสัตว์นั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ มีห้าตัวอักษรนะคะ What is this? เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือ zebra Z E B R A zebra ม้าลายค่ะ คำต่อมาค่ะ What is this? มีสามตัวอักษรนะคะ เก่งมากค่ะ มันทับศัพท์เลยใช่ไหมคะ ทับศัพท์กับภาษาไทยเลยนั่นก็คือ zip Z I P zip zip นั่นเองค่ะ ภาษาไทยของเรานะคะ เรียกทับศัพท์กับภาษาอังกฤษเลย ดังนั้นเวลาที่เราเรียกภาษาไทยก็จะเป็น zip เหมือนกันนั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ เส้นแบบนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรคะ What is this? Very good เก่งมากค่ะ Zigzag Z I G Z A G zigzag zigzag ค่ะ เด็กๆลองทบทวนคำศัพท์กันดูด้วยนะคะ
จบไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราเดินทางกันมาครบ ยี่สิบหก ตัวอักษร alphabet เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ คะ ถ้าเด็กๆ นะคะ ได้ทบทวนแล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ไปแต่ละตัวอักษรหรือว่าแต่ละ letter นะคะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าตอนนี้เด็กๆ นั้นเรียนรู้คำศัพท์มาแล้วถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คำแล้วค่ะ เด็กๆ ไม่น้อยเลยนะ ตอนนี้เรามีคลังคำศัพท์เป็นร้อยคำเลยนะคะ ถ้าเด็กๆ หมั่นทบทวนอยู่เสมอนะคะ รับรองค่ะว่าเด็กๆ นั้นจะมีคลังคำศัพท์เยอะขึ้น รู้คำศัพท์เยอะขึ้น เราทบทวนเนี่ยนะคะ ก็ต้องทบทวนทั้งอ่านทั้งเขียนทั้งฝึกพูดไปด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเจอสิ่งของเหล่านั้นตามสถานที่ต่างๆ ก็อย่าลืมนึกคำศัพท์คำนั้นมาด้วยนะคะ เราก็จะได้เพิ่มคลังจดจำได้แน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกๆคนนะคะ เอาละค่ะ คลิปหน้าของภาษาอังกฤษนั้นจะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน See you next time. Bye bye.